คนฉลาดจริงไม่ต้องไปฟังอีหมอดูหรอก เขาก็ออกมาเตือนระดับโลกนู่นมึงไปฟังหน่วยงานระดับโลกที่เขาเตือนเรื่องภัยพิบัติน่ะเขามีเตือนตลอด มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันจะไหวเพราะอะไรมันไม่ใช่บอกใครต้องมาเตือน มันไม่ต้องบอกว่าอียมอีเยมหรืออีแยมอะไรจะมาเตือนมันไม่ได้เกี่ยวเลยท่านนู้นท่านนี้จะมาเตือน มาเตือนทำหาอะไรเตือนก็ช่วยด้วยค่ะเตือนเฉยๆไม่มีประโยชน์ ช่วยด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนักนี่เทพก็เยอะเมืองไทยเนี่ย หมอดูก็เยอะเทพเยอะเตือนแล้วมึงก็ช่วยด้วยค่ะช่วยเอามือไปง้างแผ่นดินไว้หรือว่ามึงก็ไปดันอะไรก็ได้ให้มันไม่ไหวอ่ะเอาอียมมึงมาช่วยด้วยเอาอียมมึงทำไมอียมมึงไม่ ไปดันตึกไว้ล่ะตึกมันจะได้ไม่ถล่มเอาอียมมึงไปช่วยดันตึกด้วยค่ะ เอามาเตือนเฉยๆไม่มีประโยชน์เตือนทำไม มันไม่ได้เกี่ยวอะไรเรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติภัยพิบัติธรรมชาติแผ่นดินไหวมันเป็นเหตุสุดวิสัยค่ะ ไม่ต้องเตือนทีหลังไม่ต้องเตือนถ้ามึงจะแม่นขนาดนั้นบอกมาเลยระบุพิกัดระบุเวลามาเลย มึงจะทำตัวให้เป็นประโยชน์ระบุมาเลยค่ะวันที่เท่านี้เวลาเท่านี้ กูจะไม่ฟังกรมอุตุอีกเลยต่อไปกรมธรณีวิทยากูไม่ฟังกูจะฟังมึงไปมึงไปทำงานร่วมกับรัฐบาลเลยเดี๋ยวกูประสานคุณอุ้งอิงให้มึงไปทำงานกับรัฐบาลมึงไปทำงานกับคุณอุ้งอิงเลย แต่เที่ไปออกพูดกว้างๆเดี๋ยวจะเกิดแผ่นดินไหวโน่นนี่นั่นสุดแต่พม่าไม่ต้องค่ะ กูอ่านจากหนังสือกูก็รู้ค่ะว่ามันมีความเป็นไปได้
กับอีกเรื่องนึงที่อยู่ประมาณช่วงครึ่งปีแรกเหมือนกันก็คือเรื่องของแผ่นดินไหว รายการพี่ก็พูดเลยแล้วกันเนาะ <laughs> พม่า เพราะฉะนั้นจังหวัดที่ใกล้พม่าเตรียมตัวกรุงเทพรู้สึกถึงการสั่นสะเทือน ค่ะ
คุณระบุเลยเหรอ
เพราะว่าท่านก็ให้เห็นมานานแล้วแหละเพียงแต่ว่าเราไม่กล้าพูดตรงอื่น
สุดท้ายแล้วไอ้คุณงามความดีก็อย่างหนึ่ง เราอย่าลืมว่าบางทีเราทำคุณงามความดีทางกายกับวาจาแต่ไม่ได้ทำทางใจนะ แล้วตัวไหนให้น้ำหนักมากกว่ากัน ทางใจ แล้วโดยมากคิดกับกระทำอะไรมากกว่าทำดีกับคิดเศร้าหมองเรื่องสัตว์ เศร้าหมองมากกว่าเห็นปะ บางทีวันหนึ่งเราช่วยหมาได้ครั้งเดียวแต่เราเครียดเรื่องหมาเนี่ย 4-5 ชั่วโมงอย่างเงี้ยรวมกันอ่ะ ช่วยหมายังไม่ถึงชั่วโมงเลยแต่คิดเรื่องหมาไปแล้ว5 ชั่วโมงนรกไหม หมาไหมชาติหมาไหมเนี่ยมันชัดเจนเลยเห็นป่ะเพราะฉะนั้นต้องฝึกไม่คิด ฝึกไม่คิดฝึกวางใจเป็นกลางเรามีเมตตาปรารถนาดีต่อสัตว์เดรัจฉานเป็นเรื่องดีแล้วเรามีกรุณาในการช่วยเหลือสัตว์เดรัจฉานเป็นเรื่องดีแล้วเรามีมุทิตาในการยินดีหรือในการลูบหัวให้กำลังจิตกำลังใจอะไรมันดีแล้วแต่สุดท้ายเลยอย่าลืมวางอุเบกขาด้วย เราช่วยได้เท่าไหร่เราก็ช่วยไปตามเหตุตามปัจจัยแต่อย่าเอาใจเข้าไปรู้สึกอ่ะ อย่าเอาใจไปคิดช่วยเสร็จแล้วตรงนี้ไม่ต้องกลับไปนอนเอามือตายหน้าผากโอ้จะช่วยมันยังไงต่อไปดีทำไมฉันมีความเศร้าหมองจังเลยมันจะอยู่ยังไงอู้คืนนี้ฝนตกมันจะอยู่ยังไงฝนจะตกหนักไหม มันคิดไปหมดอ่ะไปเห็นหมาโดนตีวิแล้วหมาตรงนั้นมันจะโดนตีแบบนี้หรือเปล่าจะโดนทำร้ายแบบนั้นหรือเปล่ามันคิดไปหมดเห็นไหมมันไม่วางใจเป็นกลาง เมื่อไม่วางใจเป็นกลางความทุกข์ร้อนในใจก็ดีดตัวขึ้นก็เกิดความทุกข์ใจเกิดขึ้นเห็นไหม สุดท้ายมันไปสร้างภพฝ่ายอกุศล เมื่อมันสร้างภพฝ่ายอกุศลเยอะๆเป็นไงมันก็กระชากเราลงนรกทุกติวินิบาตกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยมันก็ไปตามอำนาจแห่งความพอใจหรือตัณหาคือความอยากของตัวเราเองเพราะเราอยากคิดเรื่องหมาตลอดเวลาเวลาตายตัณหาคือตัวพาไปก็คือความอยากบวกกับความลาดเอียงเทเอียงในตลอดสังสารวัฏอันยาวนานเนี่ยที่มันจะเป็นผลรวมองค์รวมเนี่ยดึงให้เราเนี่ยตกต่ำดึงให้เราเนี่ยลงต่ำ เพราะฉะนั้นเราต้องทิ้งความคิดฝึกทิ้งด้วยการเจริญอานาปานสติ ฝึกรู้ลมหายใจหรือเข้ารู้ลมหายใจออกหรือฝึกในการคิดพุทโธติดใจไว้ไม่คิดอย่างอื่นเลยคิดพุทโธอย่างเดียวไม่รู้อย่างอื่นเลยรู้พุทโธอย่างเดียวเนี่ยก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราสร้างฝ่ายกุศลได้ ฝึกอย่างนี้ทุกวันนะตัดความคิดทุกวัน ทุกวันเนี่ยเราคิดถึงว่าเราคิดเรื่องหมาเนี่ยวันละ5 ชั่วโมงตัดความคิดออกให้เหลือวันละค่อยๆน้อยลงเหลือ4 ชั่วโมงเหลือ3 ชั่วโมงเหลือ2 ชั่วโมงเหลือ2 1 ชั่วโมงเหลือแค่หลัก นาที ครึ่งชั่วโมงเหลือนาทีเหลือวินาทีเหลือจนแบบตัดออกได้เลย ไม่ต้องไปกังวลทุกข์ร้อนกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ทำให้ได้นะถ้าทำไม่ได้ชาติหมานะ ระวังนะอันตรายมากนะ อย่าไปนึกคิดติดตึกถึงสิ่งนั้นนะมันจะไปเรียกได้ในความเพลิน ถ้าใครมีคำถามอะไรอีก
สวัสดีครับอาจารย์
ใช่
ผมในฐานะที่ จบนักธรรมตรีมา50 กว่าปีแล้ว
โอ้อาจารย์ก็จบแล้วทำตีเหมือนกัน
มีคนก็ฝากถามครับเรื่องเกี่ยวกับการ ถวายข้าวพระศาลพระภูมิ เจ้าที่เนี่ย จำเป็นยังต้องถวายอยู่ทุกๆวันที่เขาถวายอยู่หรือเปล่าครับเพราะเขาถวายมานานมากแล้วอ่ะ
แล้วชีวิตก็เป็นยังไงบ้างล่ะ
จำเป็น ชีวิตก็คือชีวิตนะครับ
ก็คือชีวิตก็คือยังทุกข์เหมือนเดิมพูดง่ายๆก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช้ชีวิตไปตามปกติไปวันหนึ่งคืนหนึ่งยังเจ็บป่วยได้ไข้เหมือนเดิมยังเกิดแก่เจ็บตายเหมือนเดิมยังทุกข์ร้อนร้องไห้น้ำตาไหลเหมือนเดิม ไม่จำเป็นต้องถวายข้าวศาลพระภูมิไม่มีความจำเป็นเลย เนี่ย เรื่องแบบนี้ทำไมถึงบอกว่าไม่จำเป็นคำถามนั้นอาจารย์ถามว่าทำไมถึงจำเป็น จำเป็นว่าอะไรมันจะได้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองชีวิตจะได้ประสบความสำเร็จชีวิตจะได้ความสุขชีวิตจะสุขได้อยู่ที่กายวาจาใจ จริงหรือไม่จริงจริงถวายข้าวถวายน้ำแต่ไม่ทำกายวาจาใจสำเร็จได้ไหม ไม่ได้เนี่ยอย่างร้านค้าร้านขายเนี่ยถ้าเกิดมีการไปจุดธูปจุดเทียนถวายของที่ตัวเองขายให้กับเจ้าภูมิพระภูมิเจ้าที่ อาจารย์ถามว่ามันจะสามารถแก้ไขทำให้เราขายดียังไงขึ้นได้บ้าง เนี่ยเอาอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ฝนตกจักเลยแล้วลองดูใครจะซื้อของลองดูขายจะขายเป็นเทน้ำเทท่าให้เอาของทั้งหมดในร้านเนี่ยถวายให้หมดลองดูที่มึงจะขายอะไรครับ สุดท้ายแล้วมันไม่เกี่ยวกับการบูชาการถวายนี้ แล้วการถวายนี้ถวายแก่ใครอ่ะใครก็ไม่รู้ใครเป็นเจ้าที่ก็ไม่รู้ถ้าวัดสวนแก้วใครเป็นเจ้าที่อ่ะ พระอาจารย์พยอมนั่นแหละถ้าจะถวายอะไรไปถวายแก่พระอาจารย์พยอมนะพระอาจารย์พยอมท่านเป็นเจ้าที่ที่นี่ถูกต้องป่ะท่านเป็นเจ้าวาดเป็นสังฆาธิการมีหน้าที่ในการปกครองคณะสงฆ์ในวัดวาอารามนี้เป็นผู้บริหารจัดการเป็นเจ้าของที่ในสถานที่ในผู้หัวหน้าพูดง่ายๆนั่นแหละเจ้าที่อยากทำอะไรไปขอบ้านเราล่ะใครเป็นเจ้าที่ก็ใครเป็นเจ้าบ้านล่ะ คนไหนเป็นเจ้าบ้านก็ถามคนนั้นน่ะอยากได้อะไรเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตถ้าการถวายอะไรก็แล้วแต่แก่เจ้าที่เจ้าทางแล้วมันมีผลต่อการใช้ชีวิตของเราจริงๆทำไมชีวิตเรายังมีความทุกข์ทำไมเรายังเป็นหนี้เป็นสินทำไมเจ้าที่เจ้าทางไม่ป้องกันหนี้สินให้เราล่ะ ทำไมยังมีความลำบากลำบนทำไมต้นไม้ยังโค่นทับบ้านได้ทำไมน้ำไหลไฟดับได้ทำไมเจ้าที่ไม่ปกปักรักษาคุ้มครองบ้านให้เราดีอุตส่าห์ถวายข้าวถวายน้ำเลี้ยงไว้มีประโยชน์อะไรอ่ะ ใช่เปล่า ทำไมเรายังเจ็บป่วยได้ไข้ เพราะทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเองมันเป็นหลักธรรมดาของโลกมันเป็นธรรมชาติมันเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตา เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นได้มันเป็นธรรมดาของมันเช่นนั้นเองไม่มีทางแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นได้เลยดังนั้นการบูชาด้วยข้าวด้วยน้ำพระพุทธเจ้าบอกว่าไอ้แบบนี้เรียกว่าอามิสบูชา การบูชานั้นไม่ได้แก่พระองค์นะได้แก่ใครก็ไม่รู้ แต่ถามว่าได้บุญไหมก็มีบุญ เพราะเป็นอามิสแต่มันยังเป็นบุญที่เป็นอิงอามิส แต่การลงมือปฏิบัติบูชาเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุด นี่บูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุดไม่มีอะไรเทียบเทียมหรือเปรียบเทียบกับตัวนี้เลยเพราะว่าเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุด แล้วได้แก่ใครได้แก่เราเอง